รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่สิงห์เกษตรค่ะ คาเฟ่ในรูปแบบเกษตรนะคะ ที่นี่จะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม แต่ว่าเรานัดกับเจ้าของพื้นที่ไว้ค่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่ในไร่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าค่ะ มาถึงสิงห์บุรีค่ะ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคาเฟ่ให้ได้รู้จัก แต่คาเฟ่นี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่บริการด้านอาหารและเครื่องดื่มแล้ว ยังมีการทำการเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่ โดยการใช้พืชผักที่ปลูกเอง มาปรุงเป็นเมนูอาหารให้กับลูกค้า แถมยังจำหน่ายผักสดไร้สาร รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทั้งจากเจ้าของเองและจากชุมชนโดยรอบอีกด้วยค่ะ ไร่สิงห์เกษตรค่ะตั้งอยู่ที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ จัดสรรเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี แบ่งเป็นโซนของพืชผักสวนครัวแบบเกษตรพอเพียง โซนดอกไม้ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร เป็นสถานที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยว รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องสวนเกษตรพอเพียง เกษตรอินทรีย์ ซึ่งแต่ละโซนค่ะก็จะมีมุมถ่ายภาพสวยๆหลากหลายมุม นอกจากนี้ยังสามารถชิมเมนูอาหารที่หลากหลาย เครื่องดื่มที่สดใหม่ แถมยังได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยค่ะ ว่าแต่วันนี้นะคะ ทีมงานเราจะได้นำอะไรไปฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น ต้องไปตามหาเจ้าของสถานที่นี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห เจอแล้วค่ะ นี่คือเจ้าของไร่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณปูเป้ นุชนาติโลกวิชัยคุณป้าสวัสดีค่ะป้าสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้เก็บเป็นฝรั่งอยู่ค่ะ
อ๋อ เจ้าของสวนเรามาเก็บฝรั่งเอง
มาดูป้าเขา
<laughs> มาดูป้าเขา ฝรั่งนี่คือฝรั่งอะไรคะพี่ปูเป้
ตัวนี้เป็นกิมจูค่ะ
เราปลูกใช้ในไร่หรือว่ายังไง
ปลูกขายในไร่ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลูกค้าประจำเขามาสั่งไปค่ะ
อืม แต่อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ ไร่สิงห์เกษตรเป็นคาเฟ่ แต่ทำไมถึงมี
ค่ะ
มีคาเฟ่ มีไร่ด้วยอยู่ในพื้นที่มีความเป็นมายังไงบ้างคะตรงนี้
ตอนนี้เริ่มต้นเลยก็คือเรามีเนื้อที่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆตอนแรกเริ่มที่จะเป็นเหมือนเป็นร้านของฝาก
ค่ะ
เพราะว่าคุณย่าเป็นทำปลาร้าปลาส้ม
อืม
ขายอยู่ก่อนค่ะ
ค่ะ
เราก็จะต่อยอด
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือเห็นว่าสิงห์บุรีเราไม่มีที่ท่องเที่ยวอะไรเลย
อ่า
ก็เลยมาเริ่มทำตรงนี้
ค่ะ
ให้คนในสิงห์บุรีแล้วก็คนที่เดินทางผ่านไปมาเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มาพักผ่อนมีที่พักผ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม จากการทำผลิตภัณฑ์ของครอบครัว กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรามาดูฝรั่งกันก่อนดีกว่า ฝรั่งนี่คือปลูกเยอะไหมคะพี่ปูเป้
ได้ค่ะ
ตอน
ร้อยยี่สิบต้นร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบต้น ผล
จริงๆ ตรงนี้จะเป็นสวนผสมค่ะแต่ที่จะมีผลผลิตนะตอนนี้เลยก็จะมีฝรั่งมะม่วงมะละกอพุทราที่จะออกผลผลิตให้เราเก็บได้
ค่ะ ทำไมถึงเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็มีแนวสวนผสมเข้ามาในพื้นที่ด้วย พร้อมกับใช้ชื่อว่าไร่สิงห์เกษตร มันมีเป็นมายังไงอะคะ
ครอบครัวเรามีทำเคมีเกษตรค่ะ จะชื่อว่าสิงห์การเกษตร
อืม
ร้านสิงห์การเกษตรก็จะมีหลายสาขา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นพี่ป้าน้าอาในครอบครัวเปิดกัน
ค่ะ
ก็เลยตรงนี้ก็เลยได้ชื่อว่าไร่สิงห์เกษตร
อ่าแต่ทำเป็นส่วนผสม
ใช่แล้วก็ เราตั้งใจว่าผลผลิตในไร่อะค่ะเราก็คือเอาไปใช้ในคาเฟ่ด้วย แล้วก็ในร้านอาหารเราด้วย แล้วเราจะมีเป็นผักปลอดสารพิษ
อืม
ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ค่ะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บฝรั่งกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูผักปลอดสารพิษที่ขายด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็ใช้ในคาเฟ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณป้าคะงั้นเดี๋ยวเราเก็บฝรั่งก่อนดีกว่า ต้องดูยังไงล่ะคะป้า
กระดูกให้มันขาวเนี่ยค่ะ
อ่ะขาวๆนี่คือใช้ได้แล้วเนาะ
แก่ จ้ะอันนี้แก่
อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไปที่ที่ร้านใช่ไหมคะ
เราจะมีเป็นร้านของฝากอยู่ค่ะ
อ่าค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บฝรั่งก่อนดีกว่าค่ะ
หนัก
ต้นมันเตี้ยนะป้านี่ก็เป็นแปลงฝรั่งเนาะที่เราเก็บไปเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแปลงผักสวนครัวใช่ไหมคะพี่ปูเป้
ใช่ค่ะ
ปกติปลูกอะไรบ้างคะ
ณตอนนี้จะมีเป็นก็คือพืชผักที่เราใช้ในครัวเลยพริกมะนาวมะเขือ
ค่ะ
อ่ามะละกอ
อืม ค่ะ
ชะอม ค่ะหลัก
ก็คือเป็นพืชผักสวนครัวที่นำมาใช้ในร้าน
ๆใช่ค่ะ
และปกติเก็บขายด้วยไหมหรือว่าใช้แค่ในร้านอย่างเดียว
ขายด้วยค่ะถ้าเกิดว่ามันเหลือจากการที่เราใช้เราก็คือจะมีเป็นร้านของฝากของเราก็คือแพ็คขายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้ประมาณกี่ไร่คะ
ประมาณยี่สิบห้าไร่ค่ะ
โหดูแลยังไงอะ
อ๋อ <laughs> ก็จะมีมีป้าคนสวนดูอยู่ค่ะ
<laughs> เยอะนะ ค่ะและแบ่งโซนยังไงอะคะ แบ่งเป็นแบบว่าโซนเกษตร หรือว่าโซนพวกผักสวนครัวหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็จะมีเป็นผักเป็นเป็นผักสวนครัวเป็นไม้ยืนต้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของโซนร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟค่ะ
อ๋อนี่เราจะเห็นด้านข้างเรา อันนี้ก็คือเป็นแปลงผักสวนครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือกระจายอยู่ในพื้นที่นี่เลยทั้งหมดใช่ไหมคะก็ใช้
ใช่ค่ะ
โหพี่ๆกี่คนเนี่ยในการดูแล
จริงๆคนสวนตอนนี้สามคนเองค่ะ
ฮะ
ใช่จะมีคุณป้าคนนี้ดูแลหลักค่ะเป็นน้องเมย
สามคน ค่ะ ค่ะ เราสามารถจะไปเก็บอะไรได้บ้างสำหรับวันนี้
วันนี้ที่ตัดได้ก็จะมีเป็นผักสลัดด้านนู้นค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูผักสลัดกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ นี่ก็คือแปลงผักสลัดนะคะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะลูก
ผู้ดูแลอีกหนึ่งท่าน
ใช่ค่ะ
จ้า
<laughs> ปลูกอะไรบ้างคะเนี่ย
ปลูกไอ้ผักสลัดแล้วก็ผักไอ้เนี่ยผักกาดหอมแล้วก็ไอ้คะน้าแคล
คะน้าแคลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเยอะลูกผักชีต้องโอ้ลูก
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการป้าบอกถ่ายป้าด้วยนะข้างล่างเนี่ย
อ่า โอ้นี่ยายก็ถ่ายไม่ใช่ถ่ายนึกไปนั่งหัวขึ้นมาแล้วหัวโป๊กหัวโป๊กอย่างนั้นแหละ
<laughs> มีการแบ่งสัดส่วนนะคะทั้งแปลงผักบนโต๊ะแล้วก็แปลงผักใต้ดินด้วยเดี๋ยวเก็บ
ใช่ค่ะ
สักนิดหนึ่งละกัน เราจะเก็บแบบไหนหน้าตาเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ป้าคะ
ตัดไปเลยจ้า
เก็บให้หนูดูหน่อย อันนี้เอาไปขายที่ร้าน
จ้าขายที่ร้านขึ้นที่ร้าน
ปกติขายราคายังไงคะ เป็นกิโลเป็นถุงยังไง
อ่าจะเป็นแพ็คเป็นถุงค่ะถุงละยี่สิบค่ะ
ค่ะ แพ็คละประมาณ ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อย่างเงี้ยลูก
แบบนี้เลย แพ็คแบบนี้อ่ะป้าเดี๋ยวเราไปตรงนู้นต่อ
กาดหอม
ผักกาดหอมก็คือส่วนใหญ่แล้วที่ใช้ในคาเฟ่เนี่ยพอไหมคะ หรือว่า
พอค่ะเหลือเหลือขาย
อ๋อ
เหลือ
ด้วยค่ะ
ขายลูกใครซื้อ
อ๋อ
ของเราจะมีเป็นเมนูสลัด
ก็ขายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม แสดงว่าต้องเป็นสินค้าขายดีแน่เลย ตรงนู้นอะไรอะคะป้านู้น
อันนี้กะหล่ำปีลูกยังเด็กอยู่เลย
กะหล่ำปี ยังได้ยังเก็บได้ยัง
ยังลูกยัง
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้
ยังยังยังเพิ่งเริ่มห่อ
ค่ะ คุณปูเป้คะแล้วอย่างผักที่เราที่เราปลูกเนี่ย เราเป็นคนเลือกเองไหมว่าคือเราจะปลูกผักชนิดไหนอะไรยังไง หรือว่าทางคุณป้าเขาเลือกกันเอง
เราก็ต้องดูว่าทางร้านเราใช้อะไรเป็นหลักค่ะแล้วก็จะให้เขามาปลูก
ค่ะ
แล้วบางทีเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าใช้สวนครัวอะไรเขาก็จะ
ค่ะ
manage เองว่า
อ่า
อ่าตัวนู้นผักตัวนู้นโทรมแล้วเริ่มแก่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป้าปลูกยากไหมคะ
ก็ยาก
ยากนะ
เลี้ยงยากเพราะว่าปะไอ้ผักมันปลอดสารพิษ
โอ้มาทานที่นี่ปลอดสารพิษด้วยนะ
ใช่ก็จะมีหนอนมีแมลงกวนบ้างค่ะ
เพราะยาก็จะเน้นพวกปุ๋ยอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะก็ดูแลไปนะคะ
ยาเออดูแล
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บผัก
ลูกค้าเขากินกันไง
ของกินก็ต้องเป็นของดีเนาะ
ใช่
อ่า <laughs> เดี๋ยวเราเก็บผักก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าที่นี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะบ้าเราเก็บกันต่อจ้ะ
นอกจากแปลงเกษตรพืชผักสวนครัวแล้วค่ะในพื้นที่ของไร่สิงห์เกษตรยังมีการเพาะไม้ประดับไม้มงคลวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ไร่สิงห์เกษตรสามารถเดินชมเดินช็อปซื้อหาติดไม้ติดมือกลับไปในราคาสบายกระเป๋ามีหลากหลายรูปแบบและสายพันธุ์ให้เลือกสรรตามความต้องการและความนิยมของท้องตลาดค่ะเลือกช็อปไม้กันเสร็จแล้วเราไปชมกันต่อในจุดอื่นๆของไร่สิงห์เกษตรกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นโซนร้านของฝากนะคะ
อ๋อ อันนี้คืออย่างผักที่เราเก็บเมื่อสักครู่นี้ก็
ใช่ค่ะ ก็จะเอามานอกจากใช้ในร้านก็จะมาขายตรงนี้ด้วยค่ะ
จะเป็น ค่ะ อืมเต็มเลย อันนี้คือผักที่เราเก็บเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าตอนนี้อันนี้คือพี่ๆเขาเก็บมาให้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะแพ็คไว้แบบนี้
ใหญ่มาก
<laughs>
อันนี้แพ็คละดูป้ายก่อน
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท คือมันเป็นผลผลิตที่แบบว่าน่าทึ่งมากดูสิคะคุณผู้ชมต้นใหญ่มากนี่ผักชีนะเนี่ย ยี่สิบบาทมีอะไรขายมั่งคะอันนี้มีตั้งโอมีผักชี
ค่ะ ก็จะมีพวกกะเพราโหระพาพืชผักสวนครัวค่ะ
อ๋อ ปกติแล้วคือมีอยู่ปริมาณเท่านี้หรือว่ายังมีอีกยังไงบ้าง
ของเราก็คือถ้าเราต้องการความสดก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ต้องการเพิ่มเราสามารถไปเก็บในสวนให้ได้เลยค่ะ
อ๋อสามารถไปเก็บในสวนได้นะคะถ้าเกิดใครสนใจแต่อย่างที่เราบอกกันตั้งแต่ต้นรายการว่าที่เนี่ยเริ่มมาจากการทำปลาร้า
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นคุณย่าทำตัวนี้จะเป็นปลาร้าปลาส้มของแม่หลีค่ะ
อ่ะ คุณย่าต้องเป็นแบบฝีมือ นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือต้นตำรับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ที่ถุงละเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าตัวนี้ถุงละหกสิบใช่ไหมคะ หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทอันนี้คือปลาร้ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะพี่เป็นแนะนำนิดนึง
จะมีเป็นปลาร้าปลาส้มแล้วก็ตัวนี้จะเป็นท้องปลาแดดเดียวค่ะ
อันนี้คือ
จะเป็นท้องปลานวลจันทร์
ท้องปลาแดดเดียว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นี่อีกนะคะแล้วก็มีเป็นอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ มีเป็นปลาส้มตัวนี้ที่จะเป็นตัวขายดีของเราค่ะ ตัวนี้จะมีทอดขายอยู่ในร้านด้วยค่ะ
ปลาส้ม ค่ะอันนี้อยู่แพ็คละเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
นี่คือปลาส้มแม่หลีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นปลาส้มไร้ก้างค่ะจะเป็นเนื้อปลาล้วนเลย
ปลาส้มไร้ก้าง อ๋อ มีสองแบบให้เลือกนะคะใครจะได้เป็นตัวตัวก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบไร้ก้างก็มีแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นปลาร้าค่ะ
ปลาร้าเป็น
เป็นตัวไว้สำหรับทอดใช่ค่ะ
เป็นตัวปลาร้าทอด
ใช่ค่ะ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
จะมีเป็นปลานิลปลาตะเพียน
<laughs> อันนี้ก็ให้เลือกได้นะคะราคาก็ประมาณหนึ่งร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอันนี้ราคาพี่
ตัวนี้เป็นจ้อปลาค่ะ
จ้อปลา ใครที่สนใจนะคะเป็นจ้อปลานี้ก็เห็นไหมคะเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปกติแล้วที่ของแบบนี้คือต้องมาซื้อที่นี่อย่างเดียวหรือว่าขายออนไลน์เปิดรับออเดอร์ยังไงบ้าง
ตัวนี้เรามีทั้งขายหน้าร้านแล้วก็สั่งออนไลน์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อทางเพจเราได้เลยค่ะวาซาน่าคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ อ๋อวาสนาคาเฟ่นะคะสามารถมาได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในนี้ยังมีเป็นของอื่นๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่ขายมีกล้วยนะคะมีวางข้างล่างมี
ใช่ค่ะ ไปขนุนค่ะ
ขนุนด้วย ขนุนพร้อมพร้อมทานแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะพี่เป้
ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของฝากค่ะ
ค่ะของที่ร้านเลยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นไข่เป็นเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีคือเลี้ยงและปล่อยตามธรรมชาติเลย
ที่ที่ฟาร์มเหรอ ที่ฟาร์มด้วยใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นฟาร์มของคนรู้จักกันค่ะ
อ๋อก็คือเป็นในพื้นที่
ใช่แล้วเราก็รับมา
ค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็น มะยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นมะยมเชื่อมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวของ อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็มะยมเหมือนกันค่ะ
มะยมเหมือนกัน
แต่ตัวนี้จะเป็นแบบพริกน้ำตาล
อืมมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ อ่ะมาทางด้านนี้เขาบอกว่าทำปลาร้าอย่างเดียวไม่พอยังมีน้ำพริก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะมียังไงบ้าง
ตัวนี้จะเป็นถ้าขายดีของเราจะเป็นแจ่วบองค่ะเป็นปลาร้าของทางคุณย่าแล้วเราเอามาต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสืบเนื่องจากตอนช่วงโควิดอะค่ะเหมือนพนักงานก็เราเราต้องการคีปพนักงานไว้เนาะ
อ่า
ก็คือไม่อยากให้เขาหยุดงานไปแล้วก็เหมือน
ค่ะ
สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาให้เขาได้มีงานทำ
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นน้ำพริกตัวนี้มา
ค่ะตอนนี้นี่มีกี่ชนิดคะเนี่ยน้ำพริก
ค่ะ ตอนนี้มีประมาณเจ็ด
เจ็ดชนิด
เจ็ดถึงแปดชนิดค่ะ
กระปุกหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามสิบห้าบาทค่ะสามกระปุกร้อยแต่ว่าจะเป็นตัวน้ำพริกกากหมูจะห้าสิบบาทค่ะ
สามสิบห้าบาท ตัวนี้ก็อาจจะห้าสิบบาทนี่นะคะโอ้โหกากหมูเน้นๆอยู่ตรงด้านนี้ด้านล่างเราจะเห็นเป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่หรือว่าของชุมชนยังไงบ้างคะอย่างกุนเชียงอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกุนเชียงของคนในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อืมที่นี่ไม่ได้แค่ผลิตภัณฑ์ตัวเองอย่างเดียวมีของในชุมชนด้วยนะคะที่มาขายก็จะเห็นเป็นพวกงานฝีมือต่างๆมาทางด้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น งานฝีมือ ของใครคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นแม่ครัวค่ะ
ฮะ
แม่ครัวทำช่วงว่างงาน
ดูฝีมือของแม่ครัวนะคะอาจจะให้ดูวันนี้ชัดเจนเลย
ใช่
เห็นไหมสวยมาก ถักเองงานฝีมือของคุณแม่ครัวที่นี่
ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วงว่างงานช่วงโควิดนะคะอันนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบมีสายเป็นสายคล้องแมสด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นเป็นจานรองแก้วแบบนี้หรือว่าจะเป็นยางรัดผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เยอะมากแล้วดูมา
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆนี่ก็โห ดูสิ
มีเป็นหมวกที่โพกหัว
สวยมากงานฝีมือ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ หลังจาก ว่างงานพักงานโควิดนิดนึงก็จะมีงานฝีมือมาจำหน่ายนะคะมีเป็นหมวกด้วยเห็นไหมคะสวยมากเลยทีเดียวตรงนี้มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายอยู่ในพื้นที่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้เป็นชาถั่งเช่าค่ะจะมีเป็นผลิตภัณฑ์แบบเป็นแคปซูลแบบเป็นตัวชาชงแล้วก็จะเป็นแบบว่าพาสเจอร์ไรซ์เป็นน้ำค่ะเป็นน้ำถั่งเช่า
ค่ะ ของเรา
ดื่มเพื่อสุขภาพของเราเองค่ะเรามีฟาร์มของเราใช่ค่ะ
ทำเองเหรอ ใครที่สนใจสามารถมาได้นะคะผลิตภัณฑ์จากถั่งเช่ามีเยอะมากมีหลายรูปแบบเลยนะคะอันนี้ก็เป็นฟาร์มของที่ไร่สิงห์เกษตรด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของของฝากที่นี่เท่านั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งจุดที่เวลาอย่างพี่เป้บอกว่าสิงห์บุรียังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่จะให้คนมาแวะพักแต่ตอนนี้เรามีแล้วนะคะที่ไร่สิงห์เกษตรเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่นี่มีเป็นคาเฟ่
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นร้านอาหาร
มีเป็นร้านอาหารด้วย จะมีอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในคาเฟ่แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างโดยปกติแล้วคือจะเป็นอาหารแนวไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้ของเราจะเป็นอาหารไทยเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นสเต็กบ้างอิตาเลียนนิดหน่อยค่ะจะมีเป็นสปาเกตตี้สเต็กแล้วก็จะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางอาหารไทย
อืม ค่ะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็เป็นอิตาเลียนด้วยบางส่วนนิดนึงแล้วก็จะมีเป็นเมนูน้ำอย่างที่เราเห็นตรงนี้เป็นเมนูแนะนำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราอย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าจะเป็นของคุณย่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นปลาส้ม
อ่า
ค่ะที่เราทำเองค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ของคุณย่าเลยที่มีจำหน่ายทั้งที่เอากลับไปทานเองที่บ้านหรือเป็นของฝากแล้วก็เป็นเมนูของทางร้านอันนี้เป็นปลาส้มทอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท้องปลาค่ะท้องปลาแดดเดียว
ท้องปลาแดดเดียว
ใช่ค่ะเป็นท้องปลานวลจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นน้ำพริกผัดปลาอินทรีค่ะ
น้ำพริกผัดปลาอินทรีอืม
ใช่เป็นสูตรของที่บ้านทำทาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยอ่าเอามาเป็นเมนูที่ร้านด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
แกงส้มชะอมกุ้ง
ตัวชะอมนี่ก็คือปลูกเองในไร่ค่ะแล้วก็เอามาใช้ในร้านด้วย
อ๋อ ค่ะเหมือนที่คุณป้าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าคือของที่ให้ลูกค้าทานก็คือของดี
ใช่ค่ะ
ของจากทางร้านทั้งนั้นนะคะอันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นที่เรานำมาแนะนำคือยังมีอีกหลากหลายเมนูมากเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่นะคะจะมีให้เลือกสรรเยอะมากเลยทีเดียวทีนี้เมนูน้ำอย่างด้านหลังเราก็จะเป็นคาเฟ่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเมนูน้ำแนะนำยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ที่เป็น signature ของเรานะคะจะมีเป็นตัว เมกาโน่ถั่งเช่าค่ะ
อเมริกาโน่ถั่งเช่านี่คุณผู้ชมจะเห็นอยู่นะคะอยู่ด้านใน
ใช่ค่ะ ตัวถั่งเช่านี่ก็คือมาจากฟาร์มของเราเอง
ค่ะ
ค่ะสกัดออกมาเป็นชาแล้วก็ผสมกับตัวกาแฟค่ะ
อืมขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ต้องคนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้
อืมอร่อย มันไม่ได้หวานมาก แล้วก็ ไม่ได้ขมมากละมุนค่ะ
ค่ะ
อเมริกาโน่ถั่งเช่า ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเป็นเมนูน้ำอย่างอื่นด้วยไหมคะที่แนะนำ
ค่ะ ก็จะมีเมนูปกติทั่วไปค่ะเป็นเอ่อเป็นกาแฟอิตาเลียนโซดา
ค่ะ
เป็นโกโก้ชาเขียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วช่วงเทศกาลนี้จะมีเป็นเมนูพิเศษยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีเป็น seasonal อย่างตอนนี้เป็นคริสต์มาสใช่ไหมคะก็จะมีเป็นตัวสตรอเบอรี่
ค่ะ
ให้เป็นสีแดงออกมา แล้วก็
ค่ะ
ตกแต่งวิปครีม แล้วก็จะมีท็อปปิ้งด้วยแบบว่าเป็นเกล็ดน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวน้ำตาลปั้นค่ะ
ค่ะ แสดงว่าในช่วงแต่ละเทศกาลก็จะมีเป็นเมนูแนะนำออกมาต่างๆมีโปรอะไรด้วยไหมคะอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีอ่าเป็นราคาพิเศษออกมาค่ะ ในแต่ละตัวในแต่ละเทศกาลใช่
อืม ค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเปิดยังไงบ้างคะเวลายังไง
ตอนนี้เปิดอ่าโดยปกติแล้วของเราจะเปิดแปดโมงแล้วก็จะมีช่วงค่ำจะปิดประมาณสามทุ่มแต่ว่าณช่วงนี้ก็คือจะเปิดแปดโมงปิดหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาสั่งอาหารทานมาเมนูน้ำทานแล้วก็สามารถเดินถ่ายภาพใน
เดินใช่ค่ะเดินถ่ายรูปแล้วก็เดินชมสถานที่ได้ค่ะ
ในพื้นที่ได้ แต่กิจกรรมที่สำหรับการไปตักผักหรือผลไม้ตอนนี้คือเบรกไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ตอนนี้เบรกก่อนค่ะ เพราะว่าเราก็ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็การทำกิจกรรมร่วมกันใกล้ชิดกับลูกค้าเราก็ต้องงดไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเดินทางมาที่นี่สามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างคะ
อ่าตัวนี้ของเราจะอยู่ติดถนนเส้นอินบุรีตากฟ้านะคะเข้าจากสายเอเชียมาประมาณสามกิโลเมตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถมาเจอได้สถานที่กว้างแล้วก็โปร่งมากนะคะสามารถจะทานอาหารในห้องอาแบบนี้หรือว่าจะเดินด้านนอกก็จะมีสถานที่ให้นั่งทานใต้ร่มไม้บรรยากาศสบายๆสามารถเดินทางมาได้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้
ค่ะ
ดูเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอทีวีนะคะว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารอยากจะมาที่นี่อยากจะมาท่องเที่ยวจะต้องโทรมาก่อนไหมหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เราวางจำหน่ายอยู่ด้านหน้าคาเฟ่ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองหรือว่าของชุมชนยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นของเราเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพนักงานของเราทำเองนะคะ
ค่ะ
ตัวขนมไทยใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห ที่นี่นี่คือแบบว่าทำเองแทบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าสนใจก็สามารถมากันได้เดี๋ยวจะให้พี่ปูเป้ได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านนิดหนึ่งสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่แบบ New Normal ค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณผู้ชมนะคะ สนใจมาที่นี่ก็คือผ่านไปผ่านมาทางสิงห์บุรีมีโอกาสแวะก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนมาท่องเที่ยวกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปูเป้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะจะลาคุณผู้ชมไปในภาพสวยๆของที่ไร่สิงห์เกษตรแบบนี้นะคะโอกาสหน้ารับรองได้เลยว่าเราจะนำสถานที่ดีๆและกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ